ฮอเรซไม่ได้ตอบคำถามของซาร่า เขาบินจากไปโดยไม่หันหน้ากลับมามอง ทำไมเขาถึงได้โง่อย่างนี้นะ เขาเกือบจะบอกเธอไปแล้วว่าเขาคือใคร ถ้าเขาไม่เก็บเรื่องตัวตนที่แท้จริงไว้เป็นความลับ เขาก็จะไม่ได้กินคัพเค้กอีกต่อไป แน่ล่ะ ซาร่าคิดว่าฮอเรซน่ารักที่สุดเมื่อเขาเป็นยอดมนุษย์ผู้มีพลังวิเศษ แต่ถ้าเขาไม่มีมันล่ะ เธอจะยังคิดอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า ฮอเรซบินไปตามบ้านเรือนและต้นไม้ พลังวิเศษจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่นะ เขาไม่ได้ดูเวลาเลย อีกทั้งยังไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่เขาจะหยุดบินและหยุดพ่นไฟได้ พลังในการบินของเขาจะค่อยๆหมดลง ทำให้เขาสามารถลอยลงมายังพื้นดินอย่างช้าๆ หรือว่ามันจะหมดลงทันที แล้วทำให้เขาตกลงมายังพื้นดินเหมือนกับก้อนหิน เมื่อฮอเรซเห็นคฤหาสน์บลูตินตรงเนินเขาโซไซตี้ ความคิดหนึ่งก็แวบขึ้นมา เขาน่าจะลองแกล้งอ็อกกี้กับแซ็คดู ทำไมเขาจะแกล้งไม่ได้ล่ะ ครอบครัวบลูตินอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่และเก่าแก่ที่สุดหลังหนึ่งของเมืองบลูตินวิลล์ คฤหาสน์หลังนี้มีอายุมากกว่า100 ปี และทำมาจากหิน มันมีหลังคาหน้าจั่ว ปูพื้นด้วยกระเบื้องหินชนวนสีดำ ปล่องไฟหิน8ปล่องที่โผล่ขึ้นมาจากหลังคาต่างชี้ไปคนละทิศคนละทาง โดยปีกด้านหนึ่งของคฤหาสน์รูปเกือกม้า เป็นที่พักของบรรดาคนรับใช้ คนสวน พ่อครัว และคนขับรถ ส่วนนายกเทศมนตรี เอเอ็กซ์ บลูติน มิสซิสเซเลน่า บลูติน อ็อกกี้ และแซ็ค อาศัยอยู่ในปีกอีกด้านหนึ่ง แนวพุ่มดอกกุหลาบสีแดง เหลือง ม่วง ชมพู และดำ สูงถึง6 ฟุต ประกอบขึ้นเป็นทางเดินเขาวงกตเต็มพื้นที่สนามหน้าบ้าน ถ้าใครเข้าไปโดยไม่ระมัดระวัง อาจหลงทางอยู่ในนั้นเป็นเวลาหลายชั่วโมง หรืออาจจะหลายวันเลยทีเดียว เมื่ออ็อกกี้กับแซ็คออกมาวิ่งเล่นในเขาวงกต พวกเขาจะพกโทรศัพท์มือถือติดตัวไปด้วย เผื่อว่าหลงทาง พวกเขาจะได้โทรศัพท์เรียกให้คนสวนมาช่วย ฮอเรซบินเหนือเขาวงกตขึ้นไปจนถึงหน้าบ้าน เขามองหาห้องของอ็อกกี้ จากนั้นก็บินตรงไปที่หน้าต่างของห้องนั้น แต่ฮอเรซไม่ยักเห็นอ็อกกี้ เขาจึงบินเลยไปอีก3หน้าต่าง จนถึงห้องของแซ็ค แล้วมองทะลุกระจกเข้าไป สองพี่น้องกำลังเล่นวิดีโอเกมอยู่บนเตียง บนพื้นห้องมีเจ้ามิสซี่ หมาพุดเดิ้ลตัวใหญ่สีน้ำเงินของมิสซิสบลูติน มันกำลังนอนอยู่ ฮอเรซมองเตาผิงที่ว่างเปล่าในห้อง ได้การละ เขาบินขึ้นไปบนหลังคา ลงไปยืนบนกระเบื้อง แล้วเกาะขอบปล่องไฟที่เป็นช่องลงไปสู่เตาผิงในห้องของแซ็ค จากนั้นเขาก็มุดหัวลงไปในช่องที่มืดตึ๊ดตื๋อ เขาสูดลมหายใจเข้าแล้วเป่าลม เปลวไฟขนาดใหญ่พุ่งออกมาจากปากของฮอเรซลงไปตามปล่องไฟ ฮอเรซหยุดเป่าแล้วรอฟังเสียง มังกร มังกรแห่งคฤหาสน์บลูตินอยู่บนหลังคา แฝดคนหนึ่งร้อง ฮอเรซพ่นไฟลงไปอีกครั้ง แฮ่ เขาคำราม มังกรเกรเทล แฝดคนหนึ่งตะโกน ฮอเรซบินลงไปที่หน้าต่าง เขามองคู่แฝดที่หมอบอยู่บนเตียงด้วยความหวาดกลัว ทั้งสองคนกอดหมอนแน่น ตาจ้องเขม็งไปที่เตาผิง พวกเขากำลังรอสัตว์ประหลาดลงมาที่ห้อง มิสซี่วิ่งผ่านพร้อมกับเห่าเสียงดังลั่น ฮอเรซเคาะหน้าต่าง เมื่อออกกี้กับแซ็คหันมา เขาก็พ่นไฟอีก แฮ่ เขาแกล้งส่งเสียง มิสซี่วิ่งมาเห่าที่หน้าต่าง มังกรเล่นงานเราแล้ว แซ็คร้อง แล้วดึงผ้าคลุมเตียงขึ้นมาคลุมหัว ฮอเรซมองออกกี้ที่คว้าไม้บรรทัดเหล็กกับหนังสือเล่มหนาจากโต๊ะของแซ็คขึ้นมา เขาใช้ไม้บรรทัดแทนดาบและใช้หนังสือแทนโล่ ออกกี้ค่อยๆเดินไปที่หน้าต่าง เพื่อคฤหาสน์ของเรา เราต้องจัดการมันให้ได้ เขาบอกน้องชาย มิสซี่ เตรียมโจมตี อย่าเลย แซ็คตะโกน ฉันว่าเราโทรหาตำรวจดีกว่า เขาคว้าโทรศัพท์ที่โต๊ะหัวเตียงขึ้นมา ออกกี้เปิดหน้าต่าง จากนั้นก็เปิดฉากโจมตีด้วยไม้บรรทัด ถอยไปนะ เจ้าปีศาจ เขาตะโกนใส่ฮอเรซ บอกมานะว่าแกมาที่นี่ทำไม มิสซี่แยกเขี้ยวขู่คำรามสัตว์ประหลาดสีม่วง ฮอเรซยิ้มให้เพื่อนของเขา พร้อมกับโบกมือให้อย่างเป็นมิตร ว่าไงออกกี้ ว่าไงแซ็ค เขาทักทายพร้อมกับบินเข้ามาทางหน้าต่าง เขาบินผ่านหัวของออกกี้กับมิสซี่ เมื่อลงมายืนบนพรมได้ ฮอเรซก็พ่นไฟออกมา พวกนายเป็นอะไรไป มิสซี่วิ่งไปดมกลิ่นเจ้าสัตว์ประหลาดสีม่วง มันเป็นมังกรสีม่วงตัวจิ๋ว แซ็คร้องบอกพี่ชาย นายระวังตัวด้วย ฉันว่ามันต้องเป็นลูกชายของมังกรเกรเทลแน่ๆ ระหว่างที่นายจัดการกับมัน ฉันจะโทรเรียกรถดับเพลิง ตกลงตามนี้นะ ฮอเรซยกมือขึ้นลูบหัวมิสซี่ มันเห่าทักทายพร้อมกับกระดิกหางด้วยความดีใจ มันเลียฮอเรซเต็มหน้า ว่าไงมิสซี่ ฮอเรซหัวเราะพร้อมกับดึงหมวกออก ออกกี้ปล่อยหนังสือกับไม้บรรทัดหลุดจากมือ เขาจ้องมองสิ่งมีชีวิตที่บุกรุกเข้ามาในบ้านบลูติน แซ็ควางโทรศัพท์ลงและออกมาจากผ้าคลุมเตียง จากนั้นก็โน้มตัวมาข้างหน้า เขาจ้องมองสิ่งมีชีวิตที่เขาคิดว่าเป็นสัตว์ประหลาดดุร้ายอย่างพิจารณา ฮอเรซ สแปลตต์ลีย์ นี่นายกลายเป็นมังกรสีม่วงตัวจิ๋วไปแล้วเหรอ ว้าว เกิดอะไรขึ้นกับนายน่ะ ออกกี้ถาม แซครีบคลานไปที่ปลายเตียงอย่างรวดเร็ว เขานอนลงแล้วจ้องมองเพื่อนของตัวเอง หรือว่านายเป็นลูกของมังกรแห่งคฤหาสน์บลูติน เป็นไปได้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วนายเป็นลูกครึ่งคนครึ่งสัตว์ประหลาด เขาถาม ฮอเรซหัวเราะก๊าก ฉันไม่มีส่วนไหนเป็นมังกรหรอกน่าแซค ฉันก็เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดา เหมือนอย่างที่ฉันเคยเป็นนั่นแหละ ฉันแค่ล้อพวกนายเล่นเท่านั้น น้องสาวของฉันบังคับให้ฉันกินคัพเค้กหน้าตาน่ากลัวเข้าไป แล้วจู่ๆฉันก็บินได้ แถมพ่นไฟได้ขึ้นมา เขาหมุนตัวเพื่ออวดชุดยอดมนุษย์ให้เพื่อนทั้งสองดู เมโลดี้ให้ฉันสวมชุดนี้ จะได้ไม่มีใครรู้ว่าฉันเป็นใคร บ่ายวันนี้ฉันบินไปทั่วเมือง สนุกสุดๆเลยล่ะ แต่พลังวิเศษของฉันอาจจะหมดไปเร็วๆนี้ ฮอเรซยิ้มเจ้าเล่ห์ อันที่จริงฉันต้องไปแอบดูเพนนีฮันนี่ แต่แทนที่ฉันจะต้องทำอย่างนั้น ฉันกลับเลือกทำตามใจตัวเอง เมโลดี้ต้องฆ่าฉันแน่ ถ้าเธอรู้ว่าฉันเล่าเรื่องทั้งหมดให้พวกนายฟัง แซคมองพี่ชายของตัวเอง นายคิดว่าเขาโกหกเราหรือเปล่า เขาถาม บางทีมังกรเกรเทลอาจจะปลอมตัวเป็นฮอเรซมาหลอกเราก็ได้ สาบานได้เลยว่าฉันไม่ใช่มังกร ฮอเรซยืนยัน ถ้าไม่เชื่อ พวกนายก็ลองถามเรื่องอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับโรงเรียนดูสิ แซคมองหน้าออกกี้ นายถามเขาสิ ออกกี้ยืนตรงหน้าฮอเรซ สรุปแล้วว่าวันนี้ใครคือคนเปิดเผยความลับเรื่องสมุดบันทึกของพวกเรา ฮอเรซก้มหน้ารับผิด เขาชี้ที่ตัวเอง ฉันเอง ฮอเรซ สแปลตต์ลีย์ ฉันขอโทษนะเพื่อน ออกกี้พยักหน้าให้แซค แซคพยักหน้าให้ออกกี้ เราให้อภัยนาย สองพี่น้องบอกฮอเรซ ออกกี้ยิ้ม เขาก้าวไปข้างหน้าแล้วจับมือของเพื่อน ว้าว ฮอเรซ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเป็นนายจริงๆ 1 3 5 7 แซคร้อง ตอนที่ฉันเห็นไฟพ่นลงมาจากปล่องไฟ ฉันตกใจกลัวจนลืมนับไปเลยว่าบ่ายวันนี้ฉันกระพริบตาไปกี่ทีแล้ว คัพเค้กนั่นต้องเป็นคัพเค้กที่ประหลาดมาก ออกกี้พูด พร้อมกับมองชุดของฮอเรซ มีทางที่นายจะเอาสูตรคัพเค้กนั่นมาได้ไหม เราจะได้ลองกันบ้าง ฉันอยากบินไปที่บ้านของครูใหญ่โนแซ ฉันจะได้รู้ว่าเขาทำอะไรหลังเลิกเรียน แซคพูด ไลอันไบรอันบอกฉันว่า เขาเห็นครูใหญ่แต่งตัวเหมือนหมีแพนด้ากำลังยืนเล่นฮูลาฮูปอยู่หน้าบ้าน ฮอเรซบินขึ้นไปนั่งบนชั้นเหนือเตาผิง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาต้องก้มลงมองคู่แฝดแทนที่จะต้องเงยหน้ามองพวกเขา ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเมโลดี้จดสูตรไว้ที่ไหนหรือเปล่า บางทีมันอาจจะอยู่ในหัวของเธอ และเธอก็เก็บคัพเค้กที่เหลือไว้ เพื่อไม่ให้ฉันแอบเอาไป แล้วนายได้ทำอะไรสนุกๆบ้างหรือเปล่า แซ็คถาม นายเห็นอะไรบ้าง ฮอเรซเล่าเรื่องที่เขาบินไปหาแม่ที่ย่านใจกลางเมือง และเรื่องที่เขาช่วยซาร่าจากรถจักรยานสามล้อ แค่นั้นเองเหรอ ออกกี้ว่า ฮอเรซขมวดคิ้ว ใช่ แค่นี้แหละ ทำไม ฉันควรทำอะไรอีกล่ะ ออกกี้ยักไหล่ ไม่รู้สิ แต่ฟังดูไม่เหมือนกับเรื่องที่ยอดมนุษย์เขาทำกันเลย ใช่ไหม แซ็ค แซ็คลุกขึ้นนั่งบนเตียง ใช่ ความจริงมันก็ฟังดูสนุกดี แต่ยังไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับยอดมนุษย์คนอื่นๆ ฮอเรซบินวนไปรอบๆห้อง ฉันกำลังคิดเรื่องที่พวกนายพูดอยู่ แล้วฉันก็คิดว่าพวกนายพูดถูก ถ้าฉันจะเป็นยอดมนุษย์จริงๆ ฉันก็ควรทำอะไรเหมือนกับที่ยอดมนุษย์คนอื่นเขาทำกัน อย่างเช่น ต่อสู้กับพวกผู้ร้าย หรืออะไรทำนองนั้น เขาบินลงมาอยู่ที่ระดับเดียวกับแซ็คและออกกี้ พวกนายหมายถึงแบบนี้ใช่ไหม แซ็คพยักหน้า ใช่ ออกกี้ก็พยักหน้า ถ้านายทำได้อย่างนั้น ก็เจ๋งไปเลยนะสิ ฮอเรซบินลงมายืนบนพื้น จากนั้นเขาก็เดินไปที่หน้าต่าง พลางจ้องมองดวงอาทิตย์ของเมืองบลูตินวิลล์ที่ตอนนี้กำลังจะลับขอบฟ้า ฮอเรซมองไปที่เมือง เขาเห็นโรงงานผลิตอาหารกระป๋อง ร้านทำผมชื่อ จ้างให้ก็ไม่น่าเกลียดหรอก ของคิตตี้เมลอย และซุปเปอร์มาร์เก็ตชื่อ อาหารการกิน เมื่อเขามองไปทางด้านซ้าย เขาก็เห็นโรงเรียนประถมบลูตินวิลล์และสนามเด็กเล่นของโรงเรียน พระอาทิตย์กำลังคล้อยต่ำลง ฮอเรซนึกถึงสิ่งที่เขาเห็นเมื่อวานนี้ รวมทั้งเรื่องที่เชฟควาควาควาบอกกับพ่อเมื่อตอนบ่ายด้วย แซ็คกับออกกี้เดินมายืนอยู่ข้างๆฮอเรซ นี่นายกำลังคิดอะไรอยู่หรอ ออกกี้ถาม ข้างนอกเริ่มมืดแล้ว แซ็คพูด นายควรกลับบ้านได้แล้วนะ ฮอเรซ ฮอเรซยิ้ม ได้เวลาของสัตว์ประหลาดแล้วต่างหาก ฮอเรซหมายความว่ายังไง ติดตามได้ตอนหน้านะครับ
It looks like a purple people eater to me. It was a one-eyed, one-horn flying purple people eater. A one-eyed, one-horn flying purple people eater sure looks strange to me.